โอเคกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนวันนี้เข้าแถวเตรียมตัว Battle Stage กันอีกครั้งนะผมมาฮะ ต้องบอกเลยว่าอยากได้ปลดล็อกตัวนะผมกะว่าจะเอามา fuse hybrid ให้มันจบๆไปครับผมอยู่ตั้งนานไม่คิดจะตีครับผม <laughs> อยู่ตั้งนานไม่ตีมา Battle Stage 86 จัดครับผม 7,000 DNA ด้วยโหตัว ได้อยู่แบบนี้จัดนะ เอาแบบตึงๆครับผมท่าจนท่าไปเลย มาผมตอนนี้ นกน้อยโอ้ยฝั่งนั้นมีกอโก้กอโก้มันมาทั้งแบบไฮบริดทั้งแบบธรรมดาเลยว่ะ AI มันเอาเรื่องว่ะ เอาละครับผมตอนนี้นกน้อยมาเจอหน้านกน้อยตบมาโห เฮ้ย โอ้โห โยกเลยครับผมโอ้โห แล้วคือเลือดกับ damage เท่ากันนะเพราะเลเวลเท่ากัน เอาละครับผม AI ตบแบบไม่สนใครแล้วโอ้โหตบหนึ่ง เบรกทำไมเหรอเพื่อนจะเบรกทำไมเหรอเพื่อนเอาละครับผมไม่มีปัญหาฮะเบรกแบบนี้ มา งั้นเราก็คงต้อง ตบไปเลย ไม่น่าจะมีปัญหามั้งโอ้ยโอ้ย กันเฉยเฮ้ย ลุงยี่เผื่อก็ดีเนาะ แต่คือแบบเสียดายแต้มไง โอ้โหแล้วคิดเยอะไปหน่อยหรือเปล่า ร่วงไปแล้วครับผมโอ้โหเป็นเราที่เสียไปหนึ่งตัวก่อนไม่เป็นไรครับผมพี่โจเก้หัวดุยมาครับผม ประเด็นเราแพ้ธาตุแต่ไม่มีปัญหาครับผม โหเดี๋ยว มีปัญหาแล้วล่ะ มีปัญหาแล้วล่ะ บับโอเค เดี๋ยวนะถ้า เฮ้ยแล้วเราตุยว่าโกโก้ไม่ได้นะเนี่ย โอ้ ตีโอเคสวยงามมากเพื่อน เอาละครับผมเปลี่ยนเมกาโลลงมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าโอ้โห ตุยไม่ได้เลยนะผมพี่ตุ๊กเก้หัวตุยเนี่ย ไม่งั้นเมกาโลโอ้โหเมกาโลเก็บโกโก้ไม่ได้ครับผมโกโก้ไอ้ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหประมาทเกินครับผมไม่ได้คิดเผื่อ โอเคถ้าโกโก้ตุยไม่เอ้ยถ้าเมกาโลตุยโอ้โหไม่ตุยเว้ยยังไม่ตุยเว้ยยังรอดอยู่เว้ย โอ้โห เนี่ยลืมคิดนะผมมัวแต่บ่น เอาละครับผม7โอเค โหแล้วมันตบหมด7ขอเถอะโอ้โหไม่ตบหมดวะเพื่อนจะเหลือไว้นะเพื่อปั๊บโอ้โหเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมพี่โตเก้หัวทุยแบกแล้ว โอ้โห ดีนะตอนแรกไม่เอาพี่โตเก้หัวทุยตุยไปก่อนไม่งั้นละเรียบร้อย ประสบการณ์สอนให้รู้ว่า เอ็งต้องโดนโกโก้ ไปนอนปึ๊บบับเรียบร้อยตีเผื่อเลยเว้ย เอาละครับผม ไม่มีปัญหาเฮ้ยไม่มีปัญหาสบายแบบนี้โอ้โห สบายถึงจะกันสี่ก็เท่านั้นเลยเพื่อนโอ้โหมา จบ แม่ โหตอนแรกตึงเฉยไปนอนปึ๊บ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  เรียบร้อย โอเคจบไปที่ Battle Stage 86ครับผม โอ้โหมาดีว่ะ โอ้โหตอนแรกอึกๆเลยอ่ะอึกๆอักๆเลยอ่ะโห7,000 DNA หวานหมู เห็นแล้วแบบ พอเห็นแล้วก็ชื่นใจหน่อยและตอนนี้ครับผม Battle Stage ที่87ปลดล็อกยูไตเลนนัทครับผมทุกคนว้าวอย่างนี้ต้องจัดดีครับผม โอ้ยตัวได้อยู่ มาจัดครับผม เอาละฮะเขาเปิดด้วยยูไตเลนัสมาเลยครับผมโอ้โห แล้วเรามาปลดล็อกยูไตเลนัสด้วยโอ้โหแล้วต้องบอกเลยว่า stage ตอนนี้ผมมันมีปลดล็อกถึง2ตัวด้วยกันนะผมยูไตเลนัสกับโมซาโอ้โหโอ้โหเลยต้องรีบตีแล้วมันก็หวดมาแล้วครับผมเข้าสู่เกมก่อนอย่าเพิ่งบ่นเข้าสู่เกมก่อน มา ไม่มีปัญหาเฟิบ บับเรียบร้อย เอาละครับผมกินพืชแพ็กคีไลโน ตัวนี้อยากได้นะตัวนี้ก็มีฟิลไฮบริดแล้วเปลี่ยนเป็นเจ้านกครับผมโอ้โห ไอ้นกหัวขวาน ลงมายังไม่ตีครับผมแบบนี้สบายชิวๆแบบนี้บอกเลยตานี้สบายชิวๆโอ้โห สี่มาเน้นๆเพื่อนสามโอ้โหมันชอบเหลือแต้มหนึ่งว่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรลูกพ่อทำดีละ เอาละครับผมอามากา มาแล้ว อามากาเกม2ได้ยังสบายครับผมรอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไปนอนไปนอนโอ้โห โอ้โหสบายบือ เอาละครับผมแม็กกี้เลโนตบมาก็ไม่เข้าอยู่ดีแล้วเลือกไม่ตบครับผม แต่ไม่ตบแบบนี้ไม่ตบแบบนี้ก็ต้องเจอท่าไม่ตาย ไปนอนเวิบ เวิบ ต้ม เรียบร้อย โอเคจบไปใน Battle Stage ที่87ครับผม สวยงามฮะ เอาละครับผมเอาละครับผม เพื่อ ปลดล็อกอยู่ไดเลนัสไปดิเรียบร้อยครับผมเย้ โอ้โห มาแล้ววะมาแล้ววะทุกคนโอ้โหอยู่ไทเลนัสเป็นร่าง full hybrid ของยูดอนด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วพี่กำลังต้องการเลยมาวันนี้ได้อยู่แล้วครับผมขาดใบเดียวด้วยนะพอดีเลยครับผมต่อที่ Battle Stage 88ครับผม โอ้ น่าจะไหวไปจัดครับผม โอเค เดี๋ยวนะ พี่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับผม ตัวสูสีกันมาก สูสีกันจะจัดครับผม โอเคบาลีโอนิกเลือกจะเก็บไว้ ไม่มีปัญหาแบบนี้โอ้ย โอ้ย <laughs> ถ้ามันเป็นสีที่เราอาจจะตุยแล้วนะ เอาโหแต่ยังไม่ตีครับผมนี่ก็เสียวๆขอเปลี่ยนตัวก่อนได้ไหมขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวให้พี่แอโคเป็นพระเอกบ้างครับผมโอ้โหไม่ได้ครับผมพี่แอโคอยู่ในแพ็คก็ไม่ได้เป็นพระเอกเป็นแค่ตัวแทงครับผมมาละฮะเพราะฉะนั้นแพ็คที่สูสีกันแบบนี้พี่แอโคขอเป็นพระเอกแล้วหน่อยฮะ เอาละเปลี่ยนตัวบ้างครับผมแล้วก็เป็นกินพืชที่เลือดอย่างเยอะ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับผมแบบนี้ชิวๆกันไป เพราะว่าเจ้าตัวนี้ damage น้อยมากครับผม ไม่น่าจะทำให้พี่ตุ๊กแกขยับเขยื้อนได้ ปึ๊บ โอ้โหแล้วตี6แบบนี้ สวยงามครับผมโอ้โหบอกเลยว่าตีหมดแบบนี้สวยงามไปสิ สวยงามไปสิไอ้หนู นอนไปก่อนนะคอยาวน้อย ตัวต่อไปเป็นบาลีโอนิกด้วยครับผมโอ้โหอย่างนี้หวานหมู มันน่าจะเปลี่ยนตัวขึ้นมา ไปนอนก่อนวับเรียบร้อยครับผมโอ้ยตัวใหญ่ล้มดังเอาละครับผมบาลีโอนิกมาแล้ว โอ้โหตุ๊กแกตบสองได้เลยนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยขยันเก็บนะ AI ช่วงเนี้ยขยันเก็บนะ เอาโหยกัดสอง เอาละครับผมกันสองชาร์จสองยังมาอยู่อ่ะ step นี้นึกว่าหายไปนานแล้วแต่ยังไม่ตีครับผมเรียกว่าจะไม่กันสองชาร์จสองครับผมเดี๋ยวดูเชิงก่อนนะ โอ้เฮ้ยเด็ด ช่วงนี้มันก็โอ้โหเรียบร้อยชาร์จก็บ่อยกันก็กันสี่ก็บ่อยนะ AI อ่ะมันฉลาดขึ้นเยอะครับผมและตอนนี้7ว้า ปึ๊บแง่มโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมเอาละครับผมกิก้าไคโล โหน่าเสียดายว่ะเมื่อกี้ น่าเสียดายจัดเลยนะผมพี่ตุ๊กแกน่าจะเก็บได้ถ้ามันไม่ชาร์จเยอะนะ ถึงตีไปมันก็ป้องกันเชื่อไหมเมื่อกี้อ่ะ ก็ใช่เดอะซีไอ้หนูไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเออว่ะ โอ้โหแต้มไม่ถึงนี่ว่าโอ้โหไม่ได้เผื่อ เสียดายเลยครับผมแต่รอบนี้เผื่อแน่นอน ไปโอ้ยเบิบบับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะพอเราเผื่อไว้ชาร์จอยู่แล้ว แล้วมันส่งแต้มขึ้นมา โอ้โห7อีกแล้วเฮ้ยไอ้ช่วงนี้ขยันเก็บ7เว้ย ขยันเก็บ7ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผมมันเหลือ1แต้มมาแล้วครับผมพระเอกของเราพี่เอโค เอาละครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาทำไมครึ่งบกครึ่งน้ำของ AI มันตัวเล็กจังอะ เฮ้ยเอาปกติพี่โทเก้หัวทุยก็ตัวแบบนี้ปะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ <laughs> เดี๋ยวอันนี้นอกเรื่องแป๊บหนึ่งไอ้มันตัวเล็กจริงๆนะทุกคนไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมตัวเล็กแปลกๆน่ารักดีว่ะโอ้ยตัวเล็กกระปิ๋วหลิวไปนอน ว้า ปึ๊บเยี่ยมเรียบร้อย โอเคจบไปใน Battle Stage ที่88ครับผม คือเอาจริงๆเมื่อกี้ไม่อยากตีเลยครับผมมันน่ารักดีนะฮะ โอ้ยเอาโหย 7,000 DNA เน้นๆมาผม Battle Stage ที่89จัดไป โอ้ตัวได้อยู่ สูสีไปจัดครับผม เอาละเอาละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่ารอบนี้เราเอากีก้าไคโลโอ้โหแล้วพี่โดมินัสแต่ก็เหมือนเราจะโอ้โหคือตัวพอแบบพอดีพอดีมันหมดแล้วไงทุกคน <laughs> แล้วตอนนี้ AI เลือกเปลี่ยนตัวแต่ยังไม่ตีครับผม damage ยังเยอะด้วยตัวนี้ damage ยังเยอะด้วย เอาละฮะถ้ามันตบสามมาเราก็ล่วงเลยครับผมยังไม่ตบครับผมโอ้โห คือเราเอาตัวที่แบบ แม่รอบนี้ตัวเหมือนเอาเปรียบ AI ไปหน่อยวะขอโทษจริงๆครับผมขอโทษจริงๆที่ไม่ตึงพออะ <laughs> อย่าไปสงสารมันเยอะครับผม AI อะ นึกถึงวันที่มันทำอะไรบ้างวับ โอ้โหเรียบร้อยเลยไบกิโอโอ้โห ไปก่อนเพื่อนมาแล้วครับผมกิก้าไคโล เก็บหมดตี้เอาจริงๆพี่อินโดมินัสนะ <laughs> หมายถึงพี่อินโดมินัสนะ เพราะว่ามันไปกินพืชสองครับผมกินเนื้อหนึ่งแต่นี่ให้กิก้าไคโลตบไปก่อนตบไปก่อนครับผมวับ บับเรียบร้อยพี่เผื่อแล้วเว้ย มาละครับผม คือบางทีอะเผื่อมันเสียได้แต้มถ้าเกิดมันเอาไปชาร์จอะแต่เผื่อก็ชัวร์กว่าครับผมเพราะถ้าไม่เผื่อก็ ไม่ดีอะ โอ้โหการสองแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เป็นกีก้าไคโลได้ที่เก็บบทตี้เอาละครับผม ถ้าเอง ไม่ตบเองตุยนะบอกแค่นี้แหละ ไม่ตบครับผมโอ้โหแต่ขอพี่อินโดมินัสเล็กเถอะมาเดี๋ยวไม่ได้ออกกับเขาอินโดมินัสเล็กจัดมาครับผมโอ้โหกิก้าไคโลก็เก็บบทตีได้แต่ขอไอพี่อินโดมินัสเล็กซะหน่อยเถอะมาว้า วับ ฟับ เงียบเรียบร้อย โอเคก็จบไปใน battle stage ที่ 89 ครับผม คือไม่ใช่อะไรนะรอบที่แล้วคลิปที่แล้วอ่ะคือพี่อินโดไม่ได้ออกเลย <laughs> เห็นใจครับผมมาแล้วครับผมตอนนี้ลุ้นซองครับผมรอบที่แล้วเราได้ทั้งทีเร็กครับผม legendary ระดับ1แล้วก็ legendary ระดับ2ตัวอะไรไม่รู้ลืมละ <laughs> รอบนี้ครับผมมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรจัดครับผม โหเห็นปากมารู้เลยเห็นปากมารู้เลย มันใช่ไหมเนี่ยขาดแค่ตัวเดียวโอ้โห เอาละทีเล็กมาอีกแล้วแล้วก็ยูไตเลนนัทครับผมโอ้โห ได้เพิ่มมาครับผมไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเอาเองไปไฮบริดปุ๊บตัวเองมันก็จะหายไปไงต้องฟักไข่ออกมา เอาละครับผมแล้วก็ battle stage สุดท้ายของวันนี้ครับผมนั่นก็คือ battle stage ที่90จัดมาครับผม โหยตัว ตึงพอไหมไปจัดฮะ ตึงพอไหมครับผมแบบนี้เอาละครับผมเอาแบบแพ้ธาตุใส่ไปเลยครับผม เดี๋ยวไม่ตึงพอถ้าแพ้อย่าว่ากันนะ <laughs> ถ้าแพ้อย่าว่ากันนะ โอ้โหเอาตัวเพธาตุมาครับผมแต่จะเป็นทาเปจโลคือนกอะที่มันแบบเลือดน้อยกว่านี้มันไม่มีแล้ว มันไม่มีครับผมเลยต้องเอาทาเปมาโอ้โหแล้วมันหวดมาแล้วครับผมขอเข้าสู่เกมก่อนฮะ คือถ้าเอาเมเทียมาก็โอ้โหเดี๋ยวจะโกงเกินไปครับผมเมเทียตบกระจุยกระจายหมดครับผม <laughs> เอาโห แล้วไม่ตีแบบนี้ด้วยนะ เฮ้ยขอเปลี่ยนตัวนะ เพราะว่าไม่ไหวนะแบบนี้ขอเปลี่ยนตัวครับผมมา เอาละครับผมแต่เราก็ยังถือคติแพ้ธาตุอยู่ครับผม อันนี้ชนธาตุไปก่อนตัวนี้ ถือว่าเก็บแต้มไปก่อนเอาระบวกเปลี่ยนตัวบ้างครับผมแล้วไม่ตบครับผมโอ้โหแบบนี้ขอใส่เลยนะ ใส่รอใส่ก่อนไม่รอแล้วนะ โอ้โหสวย เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับผม <laughs> เอาละครับผมเฮ้ยโอ้โหแบบนี้นี่ไงแพ้ธาตุแพ้ธาตุตบชนะธาตุไปแล้วครับผมล่วงไปหนึ่งตัวแล้วก็โดนท่าไม่ตายโอ้ยมันจะเกินไปแล้ว AI โอ้โหเรียบร้อยครับผมฟาดหางทีเดียวมาแล้วครับผมทาไปจะโล เอาละผมตอนนี้ทาเปจโลแพ้ท่านะฮะ แพ้ท่านะฮะไม่มีปัญหาครับผมบอกเลย ไปนอนฟึบ บับเรียบร้อยครับผม เอาเจ้านกน้อย เจ้านกน้อยเอาไหม ตบไหม ไม่ตบครับผมโอ้โหทุกคนจบแล้วฮะต้องเปลี่ยนตัวครับผมเราแพ้ธาตุชนชนะธาตุมาแล้วครับผมดิฟโค ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายออกไปเลยลูก ไปฟึบ บับปึ๊บหมุนปึ๊บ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  เรียบร้อยครับผม โอเคต่อไปใน battle stage ที่90ครับผม สวยงามฮะ โอ้โห มาแล้วครับผมวันนี้แทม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 โมซาซอรัสปลดล็อกไปที่เรียบร้อยครับผมเย้ โอ้โห มาแล้วครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่ามันปลดล็อกอยู่ที่ stage 90นะครับผมและตอนนี้ก็เหลืออีก9 stage ใช่ไหมเห็นเขาว่ามัน level max ที่99นะผมพี่ก็ยังไม่ขึ้นเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เร่งทำคือทำ quest แล้วแหละแต่ quest มันตันอยู่นะผมตอนนี้ต้องเก็บเอาสเตโกเซราท็อปมันถึงจะ quest ขึ้นต่อครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเล่น Battle Stage ที่91เป็นต้นไปนะผมจนถึง99เลยเนาะก็อาจจะเหลือแค่คลิปเดียวนะครับผมใน Battle Stage เนาะแล้วก็จบครับผมก็กลายเป็นตีแพ็คทั่วไปเหมือนเดิมนะผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม